โดยจะถือฤกษ์ดีวันที่ 8 มีนาคมนี้ทำพิธีสมรสที่โรงแรมสุโกศลชาวซอย9ขออวยพรล่วงหน้าด้วยเลยจ้า
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
นี่ก็เตรียมแต่งอีกคู่นักแสดงหนุ่มใหญ่อันอลิเวอร์วัย 43 ปีจะเข้าพิธีวิวาห์กับอดีตนางแบบยี่หวาสุธาสินีวัย 28 ปีหลังดูใจกันมานาน 5 ปีค่ะโดยให้เหตุผลสุดแปลกไม่เหมือนใครว่าที่ตัดสินใจแต่งก็เพราะตั้งแต่คบกันมีแต่เรื่องเฮงๆที่สำคัญฝ่ายหญิงยังเอาชนะใจคุณแม่หนุ่มอันที่ขึ้นชื่อว่าหวงลูกชายสุดๆได้อีกด้วยล่ะค่ะ
เลิศเลิศ
ใครที่เป็นแฟนของคลื่นซีและยังเป็นแฟนของรายการเขย่งก้าวกระโดดด้วยคืนนี้ห้ามพลาดเมื่อ3หนุ่มดีเจเขาจะพาไปล้วงลึกชีวิตก่อนเข้าวงการของหนุ่มนัทศักดาธรบอกได้คำเดียวว่ารู้แล้วจะต้องอึ้งพร้อมทั้งพาไปเปิดประสบการณ์การออกกำลังกายแบบใหม่ที่เรียกว่า Battle Rope แต่จะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ 5 ทุ่มครึ่งคืนนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวนะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาจัดหนักจัดเต็มกับข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
สักครู่เดียวครับ
เพราะว่าฉันและเธอ อยากจะบินไปยังฟ้าไกลได้ถึง สุดขอบฟ้า ฟ้าที่แสนกว้างใหญ่